หัวใจสลายนุสบาปุณณกันต์สูญเสียคุณพ่ออย่างไม่มีวันกลับในอ้อมแขน เพื่อนดาราแฟนคลับร่วมแสดงความเสียใจ นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตสำหรับนักแสดงนุสบาปุณณกันต์หลังออกมาแจ้งข่าวสุดเศร้าได้สูญเสียคุณพ่อยุทธนาวานิชอังกูลอย่างไม่มีวันกลับในอ้อมแขน โดยนุสบาได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว นุสบาปุณณกันต์พร้อมแคปชั่นสุดเศร้าว่าป๋าของนุชนายยุทธนาวานิชอังกูลได้หมดความรู้สึกและหลับไปอย่างสงบในแขนของนุชเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2564 เป็นครั้งแรกในชีวิตที่นุชได้สัมผัสกับความรู้สึกหัวใจสลาย แต่เมื่อนึกถึงความทรงจำที่ป๋าเคยจูงมือเดินไปส่งที่โรงเรียน ดูแลสั่งสอนพวกเรา เป็นอาจารย์ที่หลายๆท่านเรียกขาน คุณงามความดีต่างๆของป๋าทำให้นุชยิ้มได้ว่าป๋าได้หลับและจากไปอย่างสบายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในวันที่ 3 ตุลาคม ป๋าผู้มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหมือนคุณปู่อมัตวานิชอังกูล แต่อ่อนโยนมีความเมตตาเหมือนคุณย่าหวาน ชุมสายณอยุธยาวานิชอังกูล ป๋าผู้เป็นที่รักของทุกคน ผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ นุชพี่บีปุณณกันต์รักป๋าเสมอนะคะ งานนี้ก็มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันอย่างมากมายค่ะ